อนุมัติการลดค่าไฟฟ้า
อืม
ในระยะเวลา สี่ เดือน ก็คือเดือนกันยา
แม่
ตุลา นะฮะ แล้วก็พฤศจิกา
ครับ
แล้วก็ธันวานะครับรวมเป็น
จริง
สี่ เดือน
จริงๆก็หนัก
สำหรับผู้ใช้ไฟไม่เกิน
หนักแล้วช่วงเนี้ย
ห้าร้อย หน่วยต่อเดือน
เออ
ตามเกณฑ์ที่กำหนด
ครับ
นะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม
ครับ
นะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มผู้ที่ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน ซึ่งถือเป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ย
อืม
ก็จะได้รับส่วนลดค่าไฟฟ้า เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วย
เอ๊ะคุณต้นอย่างนี้ก็เท่ากับว่าคนที่เป็นถือบัตรสวัสดิการเอาไว้เนี่ยที่เขาได้ลดค่าไฟอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะได้ลดเพิ่มอีกนะเพราะว่าเขาเพราะว่าเขาใช้ไม่ถึงสามร้อยสิบห้าอยู่แล้ว
อ่าก็อาจจะเป็น มันเป็นคนละส่วนกันอ่า
เออเออใช่
คนละส่วนกัน นะครับ อันนี้กลุ่มที่หนึ่งนะฮะ
ครับ
ส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้ที่ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยระหว่าง สามร้อยหนึ่ง ถึง ห้าร้อย หน่วยต่อเดือนนะครับ
อืม
ก็จะได้รับส่วนลดแบบขั้นบันไดในอัตราร้อยละ
อ๋อ
สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า
โอ้โห
ดังนี้ อ่า ผู้ที่ใช้ไฟฟ้า สามร้อยหนึ่ง ถึง สามร้อยห้าสิบ หน่วย
ครับ
ก็จะได้ส่วนลดค่า เอฟ ที ร้อยละ เจ็ดสิบห้า หรือ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ สตางค์ต่อหน่วย
อืม
ผู้ที่ใช้ไฟฟ้า สามร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สี่ร้อย หน่วย ก็จะได้ส่วนลดค่า เอฟ ที ร้อยละ สี่สิบห้า หรือ สามสิบจุดเก้าศูนย์ สตางค์ต่อหน่วย
ครับ
ผู้ที่ใช้ไฟฟ้า สี่ร้อยหนึ่ง ถึง ห้าร้อย หน่วย ได้ส่วนลดค่า เอฟ ที ร้อยละ สิบห้า หรือ สิบจุดสามศูนย์ สตางค์ต่อหน่วย นะครับ ซึ่งทั้งกลุ่มนี้เนี่ยในข้อมูลพื้นฐานเนี่ยก็จะครอบคลุมประชาชนเนี่ยประมาณ
อืม
ยี่สิบเอ็ด ล้านคนทั่วประเทศ
อืม ครับ
ก็จะได้รับส่วนลดค่าไฟฟ้าตลอด สี่ เดือนนี้นะฮะ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา ก็เป็นการบรรเทา ผลกระทบจากปัญหาราคาพลังงานนะครับ ซึ่งแน่นอน มันมีปัจจัยมาจาก
อือฮะ
ระดับโลก
ครับ
นะครับ เราเนี่ยถือว่าเป็นตัวเล็กตัวน้อย เราก็ได้รับผลกระทบนะครับ ก็ต้อง
อืม
ร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของการประหยัดไฟฟ้าด้วย
เนี่ยยิ่งใช้น้อยๆเนี่ยได้ส่วนลดยิ่งสูงก็เกือบบาทเลยนะ
ใช่นะครับ ก็เป็นการ
อืม
รณรงค์ทางอ้อม
ครับ
นะครับ คือถ้าท่านประหยัดได้เยอะเนี่ย
เออ
ท่านก็จะได้รับส่วนลดเยอะ
อืม
สำหรับค่าไฟฟ้านะครับ
ครับ